NUX SA หนึ่งร้อย Street Artist Amp Multifunction พร้อมแบตเตอรี่ในตัว กับขนาดที่กระทัดรัดพกพาสะดวก ตอบโจทย์หลายรูปแบบการใช้งาน รายละเอียดและเสียงของเขาจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สำหรับ NUX SA หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับผมเป็นแอมป์ multifunction ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายสไตล์ โดยทาง NUX นะครับผมได้นำเสนอแอมป์กีตาร์โปร่งที่มีความสามารถในการพกพาสะดวกใช้งานได้ครอบคลุมนะครับมี Channel Input มาให้เยอะนะครับ รวมถึงการใช้งานบันทึกเสียง Live Streaming ไปด้วย แล้วก็เล่นเปิดหมวกไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับผมด้วยฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับ จึงทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเหมาะทั้งการเล่นสดนะครับ การบันทึกเสียง หรือว่าการฝึกซ้อมนะครับ อย่างการบันทึกเสียงเนี่ยเขาก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ เราสามารถใช้งานเป็น Audio Interface ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ และก็ยังรองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับโทรศัพท์ของเรานะครับ และเราเนี่ยสามารถอัดวิดีโอนะครับที่โทรศัพท์ แล้วพออัดเสร็จเนี่ยเขาจะ sync ภาพกับเสียงให้เราโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องพึ่งโปรแกรมตัดต่อเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไลฟ์นะครับผ่านโทรศัพท์ แล้วก็ทำการเล่นดนตรีเปิดหมวกไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ เสียงและภาพก็จะ sync ให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นแอมป์ที่มีกำลังขับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งในร่มนะครับหรือว่าจะเป็นกลางแจ้งก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็การออกแบบดอกลำโพงของเขานะครับผมดอกที่ตรงกลางของเขานะครับจะเป็นดอกย่านต่ำนะครับผมดอกที่ใหญ่ที่สุดนะครับและด้านบนก็จะเป็นดอกขับเสียงสูงนะครับแล้วก็มีด้านล่างอีกสองดอกเช่นกันนะครับจะแบ่งกันนะครับ บนสองดอกและก็ล่างสองดอกนะครับเขาจะออกแบบให้ แหงนไปทางด้านบนนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มองศาการกระจายเสียงนะครับให้เขาเนี่ยส่งเสียงได้กว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นอีกด้วยครับและในเรื่องของ character เสียงนะครับที่เขาตั้งใจออกแบบออกมานะครับผมเขาตั้งใจให้เสียงกีตาร์โปร่งนะครับมีความสมจริง แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบอะคูสติกนะครับแต่ก็มี input ของไมค์มาให้นะครับรวมถึง Input Instrument เราก็สามารถเสียบได้ทั้งกลองไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเครื่องดนตรีต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์มาให้ด้วยจะเป็น Reverb Chorus และ Delay ครับโดย Delay นะครับเราสามารถ tap Tempo ได้ด้วยนะครับผมเขาจะมีปุ่ม Tap Tempo มาให้ติดกับที่ตัวเครื่องเลยครับมีระบบ Anti Feedback นะครับช่วยจัดการเสียงหอนหรือว่าเสียง Feedback นะครับที่เกิดขึ้น กับเจ้าตัวนี้ได้ครับและที่สำคัญนะครับสามารถ loop effect ได้นะครับแล้วก็มี tuner ในตัวด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะตั้งสายกีตาร์นะครับก็สะดวกมากๆครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับผมก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วเราสามารถปรับแต่งตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับได้ผ่านแอป NUX Stateman ครับสำหรับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับและภาพรวมของเขานะครับก็จะมีน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกแล้วก็ แข็งแรงทนทานครับ ให้ช่องเชื่อมต่อมาอย่างครบครันนะครับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีมิกเซอร์ตัวเล็กๆ ติดมาด้วยเลยครับ สามารถเป็น Audio Interface นะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ในโปรแกรมอัดเพลงครับ และก็ยังรองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับที่ผมได้พูดไปข้างต้นครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานะครับก็เพียงพอสำหรับการเล่นสดและการฝึกซ้อมภายในบ้านแล้วครับ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนักไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินดีให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้สักนิดหนึ่งสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนักไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวง
หลังจากที่ฟังเสียงกันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูช่องการเชื่อมต่อของเขากันอย่างละเอียดกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมี Input มาให้ทั้งหมดสาม Channel ด้วยกันนะครับจะเป็นแบบ Combo Jack สอง Input นะครับแล้วก็เป็นแบบ Jack ปกติที่เราคุ้นเคยหนึ่ง Input ครับประกอบไปด้วยไมค์นะครับกีตาร์และ Instrument นะครับสำหรับกีตาร์เนี่ยจะเป็นแบบแจ็คปกตินั่นเองแล้วก็ไมค์กับ Instrument นะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสองแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าจะเป็นแบบแจ็คแบบ phone ที่เราคุ้นเคยครับ ถัดมาทางด้านขวาของเขานะครับจะเป็นพอร์ต Effect Loop นะครับผม Send Return ได้ตรงนี้เลยนะครับ และถัดมาอีกนะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับ Foot Switch นะครับที่รองรับ Dual Switch นั่นเอง เราสามารถใช้ในการเปิดปิดเอฟเฟกที่เขามีมาให้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ tap Tempo ก็ได้เช่นกันครับ ถัดมาจะเป็น Phone Out นะครับผมและ Line Out แบบแจ็คนั่นเองครับ และถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น Highlight มากๆนะครับก็คือ ดี ไอ out เขามี ดี ไอ out แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ มาให้นะครับโดยข้อดีของเขานะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เราไปเปิดหมวกสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงภายในครอบครัวนะครับเล่นกับเพื่อนๆสนุกๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะอัดเก็บบรรยากาศเหล่านั้นเอาไว้นะครับเราสามารถ output ออกมานะครับต่อเข้าไปที่ Audio Interface และอัดเสียงลงในโปรแกรมอัดเพลงได้เลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้เขาเนี่ย ดี ไอ out ไปที่มิกเซอร์ตัวอื่นนะครับผมเพื่อที่จะส่งออกสู่ลำโพงตัวอื่นๆ หรือว่า output ต่างๆ อีกก็ได้เช่นกันนะครับการใช้งานของเขาเนี่ยก็หลากหลายมากๆ ถัดมานะครับผมเป็นพอร์ตแบบแจ็คสองพอร์ตตรงนี้นะครับจะเป็น in และ out ที่เขาเขียนว่า Dual หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อกับ SA หนึ่งร้อย อีกใบหนึ่งนั่นเองครับและทางด้านล่างของเขานะครับผมจะเป็นพอร์ตจ่ายไฟเข้าสู่ตัวเครื่อง หรือว่าพอร์ตชาร์จแบตนะครับผม ก็นี่นะครับเป็น ดี ซี in ยี่สิบแปด โวลต์นะครับผมแล้วก็มี ดี ซี out เก้า โวลต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ทำไมเขาถึงให้มานะครับ ก็สำหรับ ดี ซี out เก้า โวลต์ตรงนี้นะครับผมข้อดีของเขาเลยนะครับ คือเราสามารถจ่ายไฟให้กับเอฟเฟกของเราได้นะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยใช้ multi effect ตัวเล็กๆนะครับที่เขาใช้ไฟแค่ เก้า โวลต์ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อสายจ่ายไฟไปที่ multi effect ของเราได้เช่นกันนะครับทำให้เราไม่ต้องไปหาปลั๊กไฟใช้คู่กับตัวนี้ได้นะครับผมก็สะดวกมากๆเลยครับ และสุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์ในการเปิดปิดเครื่องนะครับผมนี่ตรงนี้อ่าตรงนี้ไฟขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ชาร์จแบตเข้ามาเต็มแล้วนะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ knob ต่างๆ ที่เขาให้มากันดีกว่านะครับผมก็จะแยกเป็น สาม แถว สาม Input ที่เขาให้มาเลยนะครับผมขอเริ่มจากไมค์ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับไมค์เนี่ยเขาสามารถส่ง phantom ได้ด้วยนะครับหรือว่าไฟ สี่สิบแปด โวลต์ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับหรือว่าจะส่งไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการไฟเลี้ยงก็ได้เช่นกันนะครับก็จะประกอบไปด้วย gain นะครับ volume bass treble reverb chorus delay นะครับแยกกันอิสระเลยนะครับผมทั้งสอง Channel นะครับผมจะเหมือนกันนะครับสำหรับไมค์และกีตาร์นะครับในส่วนของกีตาร์เนี่ยก็จะกดตัวเลือกสัญญาณได้นะครับว่าจะเป็น Passive หรือว่าจะเป็น Active นะครับสำหรับ Input ที่เสียบเข้าไปครับผมแต่ว่าสำหรับ Port Input Instrument นะครับผมก็จะมีแค่ Gain Level Bass Treble และ Reverb มาให้นะครับ จะไม่มี knob ของ Chorus และ Delay มาให้นะครับผมก็จะมีปุ่มสำหรับกดเลือกสัญญาณที่เข้าไปเช่นกันนะครับ จะเป็นไมค์กับไลน์นั่นเองนะครับไลน์ก็สำหรับเครื่องดนตรีที่เป็น Line Level นะครับผมพวกคีย์บอร์ดกลองไฟฟ้านะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นไมค์นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อกับไมโครโฟนก็ได้เช่นกันครับ ถัดมานะครับที่ knob ตรงนี้ที่แยกกันอยู่นะครับผมขอเริ่มจาก global ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น anti feedback นะครับ ก็สามารถป้องกันการเกิด feedback หรือว่าการหอนนะครับเมื่อเราใช้งานได้นะครับ ตรงนี้การทำงานของเขานะครับเขาก็จะตรวจจับย่านที่มันมีปัญหานะครับเขาจะ sweep หาย่านที่มันมีปัญหา แล้วก็ทำการ cut ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็สะดวกมากๆครับ ถัดมาเป็น Master นะครับก็จะเป็น Master Output ของเจ้าลำโพงตัวนี้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับที่ใช้ภาค ดี ไอ out ของเขานะครับผม Master ตรงนี้เนี่ยถ้าเราปิดหมดเลย มันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับภาค ดี ไอ out นะครับ ภาค ดี ไอ out ก็จะส่งเสียงออกไปปกติครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Link นะครับ ตรงนี้จะมี out back นะครับ แล้วก็มีพอร์ต phone มาให้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับสาย phone แบบ สามจุดห้า ได้เลยครับ โอเคครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมมาอธิบายปุ่มที่เขามีมาให้ดีกว่านะครับผมก็ขอเริ่มจากปุ่ม phase นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดการ phase สัญญาณนะครับผมเมื่อสัญญาณเนี่ยมันมีการแบบหักล้างกันหรือว่า fade กันนะครับ เราก็สามารถปรับ phase ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็น tap tempo นะครับ เราสามารถ tap tempo ได้ตรงนี้เลยสำหรับการใช้งานเอฟเฟกที่เขามีมาให้นะครับ ถัดมาอีกนะครับจะเป็น tuner ตรงนี้เอาไว้เปิดการใช้งาน tuner ได้นะครับผม และด้านล่างเนี่ยที่เป็นไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดการใช้งานบลูทูธนั่นเองนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆครับถัดมานะครับจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับตรงนี้ก็สำหรับใช้งานเป็น Audio Interface และการใช้งาน โอ ที จี นั่นเองนะครับที่ผมได้อธิบายไปข้างต้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาและภาพรวมของเจ้า NUX SA หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถไปปรับแต่งในแอปพลิเคชันของเขานะครับที่ชื่อว่า NUX Stateman ได้นะครับผมก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับให้เราปรับแต่งเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีกราฟิกให้ดูแบบเข้าใจง่ายเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้า NUX SA หนึ่งร้อย นะครับเป็นแอมป์กีตาร์โปร่งที่อเนกประสงค์มากๆนะครับการใช้งานครบครัน สามารถใช้งานได้ทั้งการซ้อมในบ้าน หรือว่าการเปิดหมวกก็ได้เช่นกันนะครับและช่องเชื่อมต่อที่มีมาให้ก็ใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลยครับและนอกจากนี้นะครับยังมีเอฟเฟกต์ต่างๆติดมาให้ใช้งานด้วยนะครับสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ผ่านแอปด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผมยังรองรับการใช้งานแบบ โอ ที จี สามารถไลฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็เปิดหมวกไปด้วยรวมถึงการอัดเสียงได้นะครับเพราะว่า ยู เอส บี ซี ของเขาเนี่ยก็รองรับ Audio Interface เช่นกันนะครับและความดังที่ให้มานะครับก็เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้ดังมากเหมือนกับพวกลำโพง sub bass แยก หรือว่าลำโพง mid high แยกแบบนั้นนะครับแต่ก็ทาง NUX เนี่ยก็พยายามออกแบบมานะครับให้มีทิศทางของลำโพงที่ครอบคลุมการใช้งานกับพื้นที่ที่เรานำไปใช้งานมากๆครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับเจ้า SA หนึ่งร้อย จากทาง NUX นะครับผมก็ทาง NUX เนี่ยก็ออก product ใหม่ๆ มามากมายนะครับผมแล้วก็เป็น product ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราจะเห็นการพัฒนาของเขาอยู่ตลอดเลยนะครับมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ตอบรับกับสมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปลองได้ที่หน้าร้าน Music Arm เลยนะครับหรือว่าดูการรีวิวของเราแล้วนะครับอยากจะสั่งไปใช้งานที่บ้านเลยก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของ Music Arm ทุกช่องทางเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arm ด้วยนะครับวันนี้ผมกับ NUX SA หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Music Arms.